สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ดูชัดๆ จังหวะมัตสึดะทำช็อกน็อกขุนศึกเล็ก กระชากแชมป์ราชดำเนิน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เกิดเรื่องสุดช็อกเมื่อขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน ที่เดินทางไปป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่น 118 ปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินถึงประเทศญี่ปุ่น พ่ายน็อกริวกิ มัตสึดะกำปั้นขวัญใจเจ้าถิ่นในยกที่ 2 เสียแชมป์แบบพลิกความคาดหมาย ริวกิ มัตสึดะนักมวยชาวญี่ปุ่นช็อกแฟนกำปั้นไทยหลังจากเอาชนะน็อกขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนแชมป์เวทีราชดำเนินรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ในศึก RWS Japan ที่สังเวียนทิปสตาร์เมืองชิบะประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเกมการชกเป็นไปอย่างดุเดือดกำปั้นแดนประดิบวัย 18 ปีสุดห้าวเดินบทกับแชมป์ชาวไทยแบบไม่มีเกรงกลัว ก่อนที่ในช่วงยกที่ 2 จะปล่อยหมัดชุดรัวเข้าหน้า 4 หมัดซ้อน ส่งขุนศึกเล็กหล่นลงไปกองให้กรรมการยุติการชก
โบกกำปั้นขวาเต็มๆครับริวกิ มัตสึดะ โอ้โหเต็มๆครับ
จากชัยชนะในไฟต์นี้ทำให้ริวกิ มัตสึดะกระชากแชมป์ราชดำเนินรุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์มาครอง พร้อมทั้งสร้างสถิติชนะรวด 13 ไฟต์โดยเป็นการชนะน็อกถึง 12 ครั้ง นอกจากนี้ยังหยุดสถิติสุดร้อนแรงของขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน นักมวยไทยวัย 19 ปีจากขอนแก่น ที่ทำสถิติ 41 ไฟต์ติดต่อกันลงได้อีกด้วย
Shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.